สวัสดีค่ะพลอยจาก Pruksa Lab บอราทอรี่นะคะ ประเด็นใหม่ที่มาแรงในแวดวงเครื่องสำอางในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบเอ็ด คงหนีไม่พ้น Hemp Seed Oil หรือว่าน้ำมันกัญชงนะคะ
Wow.
จากการที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ได้ปลดล็อกกัญชาและกัญชง ออกจากการเป็นสารเสพติดให้โทษประเภทที่ห้านะคะ ให้สามารถนำมาวิจัยพัฒนาต่อในผลิตภัณฑ์กลุ่มของความสวยความงามได้ค่ะ โดยส่วนที่สามารถนำมาใช้ได้นะคะ ก็คือใบที่ไม่ติดกับช่อดอกค่ะ ก้าน ราก เปลือก และก็เส้นใยค่ะ โดยมีสาร ที เอช ซี ที่ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้นะคะผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็อาจจะคิดไม่ถึงว่าเฮมนั้นมีประโยชน์แบบมากมายขนาดไหนค่ะ โดยแบรนด์ใหญ่ๆนะคะในต่างประเทศเนี่ยก็ได้มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเฮมแล้วก็ CBD ออกมาค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ประเทศไทยเราก็สามารถทำได้เรียบร้อยแล้วค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะยังสงสัยว่ากัญชาและก็กัญชงเนี่ยต่างกันยังไง โดยพืชทั้งสองชนิดนะคะ เป็นพืชที่อยู่ในวงเดียวกันค่ะ แต่ว่าแตกต่างกันที่สปีชีส์ย่อยนะคะ โดยชื่อที่เราจะเรียกกันโดยทั่วไปเนี่ย กัญชาเราจะเรียกกันว่า cannabis แล้วก็กัญชงค่ะ เราจะเรียกกันว่า hemp ค่ะ ซึ่งถ้าเราจะแยกจากลักษณะภายนอกนะคะ ก็สามารถดูโดยง่ายๆเลยค่ะ ที่ใบค่ะ โดยกัญชานะคะจะมีใบ ห้าถึงเจ็ด แฉกนะคะ เป็นสีเขียวเข้มค่ะ แล้วก็กัญชงจะเป็นใบ เจ็ดถึงสิบเอ็ด แฉกค่ะ เป็นสีเขียวอ่อนค่ะ และอีกส่วนสำคัญนะคะ ที่จะสามารถแยกกัญชาและกัญชงออกจากกันได้ ก็คือปริมาณของสารค่ะ โดยในกัญชานะคะจะมีปริมาณสาร ที เอช ซี มากกว่าในกัญชงค่ะ ส่วนในกัญชงเนี่ยก็จะมีปริมาณสาร CBD มากกว่าในกัญชาค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับสาร ที เอช ซี แล้วก็สาร CBD นะคะ ว่ามันคืออะไรแล้วก็ส่งผลต่อร่างกายยังไงค่ะ โดยสาร ที เอช ซี นะคะ จะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทค่ะ ให้ความรู้สึกเคลิบเคลิ้มแล้วก็ผ่อนคลายนะคะ หากนำมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ค่ะ ก็จะช่วยลดความเจ็บปวดได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มความอยากอาหารได้ ส่วนสาร CBD นะคะ จะไม่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทค่ะ แต่ยังคงความผ่อนคลายไว้ได้อยู่ค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูประโยชน์ของน้ำมันกัญชงดีกว่าค่ะว่าจะสามารถทำให้ผิวของเราสวยได้อย่างไรนะคะ ข้อแรกนะคะ เขาจะช่วยลดการอักเสบ อาการคัน และก็อาการระคายเคืองบนผิวหนังได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อที่ก่อให้เกิดสิวค่ะ ช่วยลดความมันบนใบหน้าค่ะ ข้อที่สามนะคะ ช่วยลดรอยดำรอยแดงที่เกิดจากสิวได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เขาจะช่วยเสริมเกราะป้องกันของผิวนะคะ ทำให้ผิวมีความแข็งแรงขึ้นค่ะ แล้วข้อที่ห้านะคะ เขาจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ ทำให้แผลที่เกิดจากสิวเนี่ยหายได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ จากประโยชน์ทั้งหมดนี้นะคะ น้ำมันกัญชงสามารถนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลปัญหาสิวนะคะ อาจจะพัฒนาเป็นเจลแต้มสิวหรือว่าครีมแต้มสิวก็ได้ค่ะ หรือกลุ่มที่มีปัญหาผิวระคายเคืองง่ายนะคะ เพราะว่าน้ำมันกัญชงนะคะ จะช่วยเสริมเกราะป้องกันผิวให้ผิวมีความแข็งแรงขึ้นค่ะ นอกจากจะช่วยดูแลผิวแล้วนะคะ ยังสามารถนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลเส้นผมได้อีกด้วยค่ะ เพราะว่าน้ำมันกัญชงเองนั้นสามารถลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของสปา ก็สามารถทำได้ค่ะ อาจจะพัฒนาเป็นน้ำมันนวดผ่อนคลายได้ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ จะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์จากน้ำมันกัญชงนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาพัฒนาสูตรได้ที่ ไลน์ แอท พฤกษา แลบ ค่ะ เทรนด์นี้กำลังมาแรงมากในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ใครเริ่มก่อนรวยก่อนค่ะ และทางเรานะคะยังมีสารสกัดอีกมากมายนะคะ ที่จะมาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไร ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ